สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม นี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินซุปเห็ดเข็มพี่น้อง หรือว่าน้ำพริกเห็ด แจ่วเห็ดเข็ม คึดอยากพี่น้อง เป็นป่นเห็ด เห็ดเข็ม ตัวนี้เป็นแกงเปอะเห็ดเข็ม เห็ดรวม ใส่อันบักบวบบักอือนำพี่น้อง ผักอีตู่หอมๆ นี่ ผักแกล้มผักกับเป็นผักชีลาว ผักกระเจี๊ยบแหน่ บักแตง ผักกาดหิน บักเขือ บักแข้งพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องมา แซ่บๆ บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินเมนูเห็ดมื้อนี้ เห็ดเข็ม <laughs> คึดอยากนี่ เอ้า จัดเป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้อง เห็ดเข็ม เป็นน้ำพริกเห็ดพี่น้อง ตำใส่กับกระเทียม หัวบักบัว พริกสดแน่นี่ แซ่บพี่น้อง ลืม ได้ปิ้งปลาปาก มากินกับตัวใหญ่นี่ ปิ้งปลาปากบ้านเฮาพี่น้อง ปลาปากหรือว่าปลาตะเพียน สิก้างหลายจักหน่อย แข้วดีๆ ยำเอา <laughs> ส่วนพี่น้อง เนี่ย ทีเด็ด ป่นเห็ดเข็ม หอมนัว ป่นใส่น้ำปลาร้านัว นี่มันแกงเปอะ แกงรวมเห็ดพี่น้อง <laughs> ใส่น้ำปลาร้านัวกัน ปลานี่มันแม่ไข่เด้พี่น้อง มองบางนะครับ มันไข่ พุ้นน่ะ โอ้ย ไข่ปลา มันคัก พาน้องมาคุย มะปรางนี่สิก้างหลายหน่อยพี่น้อง ก้างหลายขี้ขม ระวังก้างจักหน่อย แซ่บ เป็นเมนูคิดอยากอีกเมนูพี่น้อง ป่นเห็ดเข็ม มื้อก่อนเฮ็ดกินแล้วพี่น้อง ป่นเห็ดเข็มมาบ่ได้ถ่ายคลิป แซ่บ มื้อนี้เลยจัดเป็นคลิปมาฝากพี่น้องครับผม แซ่บๆ มื้อก่อนลองเบิ่งแล้ว ยำกุดๆ แซ่บคัก พุ้นน่ะ โอ้ย ไข่พี่น้อง มันๆ เลย ปลาปากแล้วปลาตะเพียนบ้านเฮา ดูก็เห็ดเข็มคำใหญ่ๆ พี่น้อง มันก็เจ็บอยู่พี่น้อง แกงเห็ดนี่บ่ได้แกงแบบลาวๆ บ้านเฮาพี่น้อง เป็นแกงเปอะแกงรวม เห็ดเข็ม เห็ดออรินจิ ใส่บักบวบ ใส่ผักหอม บ่ได้แกงใส่อันผักติ้วบ้านเฮา แต่ว่าใส่ผักอีตู่อยู่ เป็นเห็ดเข็มเห็ดรวม แซ่บๆ แกงเปอะพี่น้อง ใส่น้ำยานาง พี่เดียวด้วยกัน คุยแนวพี่น้อง เนื้อปลาขาวงาม สุดยอดความแซ่บเลย ผักชีงาม ก้อนหินงามๆ สุดยอดครับพี่น้อง เนื้อปลาปากขาวๆ ต้องระวังก้างเด้อพี่น้องเด้อ ปลาปากหรือว่าปลาตะเพียน ก้างตัววาย ก้างมันสิหลายแฮง ต้องระวัง ยำแหลกๆ หมกบวบหวานๆ เลย บวบหวานๆ ผักอีตู่หอมๆ เป็นสูตรแกงเปอะ บ่ได้เป็นแกงลาว แกงใส่ผักติ้วนะ ใส่เป็นเมนูเห็ดพี่น้องมื้อนี้ แซ่บคัก ยำบดพอดีขนาด แซ่บบ่ค่อย ขี้สิขมมาลำพี่น้อง บ่ปาก <laughs> ไข่เพิ่น มัน หมดแล้ว ลูกคำปมๆ เลยเสียบ ลูกนั้นบนมาฮะ แบบมันเลย บ่ปาก คักขนาดพี่น้อง ตัวใหญ่มันมัน แกงเห็ดเฮา น้ำปลาร้านัว ไข่มันสิมันแฮงมันเนาะ มาปากก่อนเฮา เล็มกิน โอ้ย เนื้อขาวๆ เนื้อหม่องโครงมันเนี่ย หม่องซี่โครงมันน่ะ สิบ่ค่อยมีก้างตัวไวพี่น้อง ก้างสิบ่หลายแฮง หม่องท้อง หม่องซี่โครงมันเนี่ย สิกินง่ายแหน่ คันแถวกลางโตไปหาหางนี่สิเป็นก้างตัวไว สิก้างหลายต้องระวัง สิปัก ครับ แซ่บคัก สุดยอดความแซ่บเลยพี่น้อง ซุปเห็ดเข็ม หรือว่าแจ่วเห็ดเข็ม แซ่บๆ กินกับปิ้งปลาปาก ปิ้งปลาขาวบ้านเฮา ปลาปาก ปลาตะเพียน ผักหลายๆ เก่าครับผม ครับ และแกงเปอะมานำ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บ้านเฮา จัดเป็นเมนูแซ่บๆ แบบอีสานบ้านนามาฝากพี่น้องครับผม ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel วันนี้ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามพี่น้อง ขอบพระคุณทุกการรับชมครับ ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนากราบขอโทษขออภัยนำคือเก่าครับผม เอาไว้พบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ